ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรนักเล่านิทาน อาณาจักรที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับการฟังนิทานที่หลากหลาย ขอบคุณสำหรับทุกการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะได้สร้างสรรค์อาณาจักรนักเล่านิทานให้ทุกท่านได้เพลิดเพลินต่อไปมหาศึกสามพิภพตอนที่เจ็ดเหยียจะรอเจ้า เหยียหมายถึงปู่หรือท่านปู่ผู้นี้เป็นคำที่มักใช้เรียกแทนตัวเองเพื่อกวนโทสะฝ่ายตรงข้าม ครั้นถอยออกจากฌานพลังกายพลังใจของจั่วม่อล้วนฟื้นคืนอย่างสมบูรณ์ ร่างของมันรู้สึกเบาขึ้นทั้งสุขสบายอย่างยิ่ง เดินออกมาจากห้องสันโดษมันคว้าอินกุยพลางกระโดดขึ้นบนหลังคา จั่วม่อเหยียดมือออกจิตเคลื่อนตามหลักเคล็ดวิชาแสงสีทองจางๆของปราณทองคำคร่ำคร่าปรากฏขึ้นในพริบตา โดยแทบไม่ต้องใช้ความพยายามจั่วม่อสุขสำราญบานใจยิ่งนัก มันนับว่าไม่ได้เสี่ยงชีวิตฟันฝ่าอุปสรรคโดยสูเปล่า เนื่องจากความสามารถในการควบคุมปราณทองคำคร่ำคร่ารุดหน้าไปอย่างเห็นได้ชัด พลังปราณทองคำคร่ำคร่ารอบดัชนีของมันพลันบิดเบี้ยวอย่างรวดเร็วแล้วหยุดชะงักกลับกลายเป็นเม็ดทรายทองอันเปล่งประกายดุจดวงดาวจุดหนึ่งดูน่าหลงไหลภายใต้ท้องฟ้ายามราตรี ความคิดหนึ่งวาบขึ้นมาดุจสายฟ้าเคล็ดปราณทองคำคร่ำคร่าที่แท้เป็นเวทวิชาที่ใช้โจมตีหรือไม่ การต่อสู้เล็กๆแต่ดูเดือดรุนแรงอย่างน่าประหลาดหนนี้จุดประกายให้มันเริ่มมีความคิดเช่นนี้ ด้วยความรู้ความเข้าใจเรื่องเกษตรกรปราณของมัน โดยทั่วไปแล้วเกษตรกรปราณไม่ใช่สายอาชีพที่เชี่ยวชาญการต่อสู้ จั่วม่อไม่เคยได้ยินมาก่อนว่ามีเกษตรกรปราณที่มีฝีมือในการสู้รบด้วย นอกจากนี้มันยังไม่ใช่คนเดียวในสำนักที่ฝึกเคล็ดปราณทองคำคร่ำคร่า ต่างคนต่างมีพรสวรรค์ที่แตกต่างกันไปหากจั่วม่อสามารถฝึกฝนจนบรรลุขั้นที่สามของเคล็ดเมฆฝนหล่นรินได้ ย่อมเป็นธรรมดาหากจะมีผู้ที่เก่งกาจในเวทวิชาอื่นด้วยเช่นกันในหมู่ศิษย์ฝ่ายนอกมีศิษย์พี่ผู้หนึ่งสำเร็จเคล็ดปราณทองคำคร่ำคร่าถึงขั้นที่สอง และไม่ใช่เพียงแค่ปราณทองคำคร่ำคร่า ผู้อื่นยังฝึกฝนเคล็ดสารพันพฤกษ์เคล็ดปราณพิพิธและเคล็ดอัคคีสีชาติอีกด้วยเพียงแต่ว่าพวกมันไม่ได้บรรลุถึงขั้นสูงเท่านั้น หรือเป็นมันเองที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับปราณทองคำคร่ำคร่า คำถามนี้วงเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลาไม่ยอมหายไป แต่อย่างรวดเร็วมันไม่ต้องการนึกถึงปัญหานี้อีกจั่วม่อหยิบอินกุยขึ้นมาประจุพลังปราณเข้าไปและวางลงที่ข้างตัว มันนอนหนุนท่อนแขนมองไปยังฟ้ากว้างหัวใจค่อยสงบลงช้าๆสายลมยามค่ำอันฉ่ำเย็นพัดโชยชาย ความรื่นรมเช่นนี้มิอาจบรรยายเป็นถ้อยวาจาได้ ท่ามกลางเสียงรายงานข่าวที่ออกอากาศอย่างต่อเนื่องจั่วม่อค่อยๆหลับไปอย่างสงบสุข วันต่อมามันมุ่งหน้าไปเสกเรียกฝนให้สวนหยาปราณแล้วค่อยสสางงานเรียกฝนที่สัญญาไว้กับเหล่าศิษย์คนอื่นๆก่อนจะกลับมายังบ้านของตน ครั้นเดินผ่านทุ่งนาปราณจั่วม่อชะงักมองไปยังทิวแถวอันเป็นระเบียบเรียบร้อยของต้นข้าวปราณ แล้วพลันหวนนึกถึงปัญหาที่ยังค้างคาใจอยู่เมื่อคืนขึ้นมาอีกครั้ง มันลังเลอยู่ชั่วอึดใจก่อนจะตัดสินใจทดลองดูอีกสักหน จั่วม่อทาบมือลงบนต้นข้าวปราณพลังปราณทองคำคร่ำคร่าแทรกซึมเข้าสู่ลำต้นข้าวอย่างเงียบเชียบ แล้วก็เป็นเช่นเดียวกับวันวานจิตสำนึกของมันเชื่อมต่อกับพลังปราณทองคำคร่ำคร่าอย่างชัดเจน พลังปราณทองคำคร่ำคร่าค้นพบเพลี้ยฝูงหนึ่งอย่างรวดเร็ว จั่วม่อกลายเป็นตึงเครียดขึ้นมาทันทีนึกถึงการต่อสู้อันดุดันอำมหิตเมื่อวันวาน มันยังคงรู้สึกหวาดหวั่นมาจนถึงยามนี้ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ในปัจจุบันเกินความคาดหมายของมันอยู่บ้าง ปราณทองคำคร่ำคร่าไม่ได้เผชิญพบการต่อต้านใดๆเหล่าเพลี้ยตัวน้อยถูกบดขยี้จนสิ้นซาก กลายเป็นกองฝุ่นภายในเวลาไม่เกินจิบชาหนึ่งถ้วยกระบวนการทั้งหมดเสร็จสิ้นในรวดเดียว โดยปราศจากอุปสรรคแม้แต่น้อย ไฉนจึงเป็นเช่นนี้ จั่วม่องุนงง มันวางมือทาบลงบนข้าวปราณอีกต้นหนึ่งเหตุการณ์คล้ายกันก็บังเกิดซ้ำอีกหน ถ้าเป็นต้นข้าวปราณต้นเมื่อวานจะแตกต่างจากต้นอื่นหรือไม่ มันส่ายโคลงศีรษะเบาๆไม่ได้มีสิ่งใดแตกต่างกันเลยระหว่างต้นข้าวสองต้นนี้กับต้นข้าวเมื่อวันวาน เช่นนั้นปัญหาอยู่ที่ใด มันรีบวิ่งไปยังตำแหน่งของข้าวปราณต้นเมื่อวานลงมือตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนอีกครั้ง ก็ยังไม่พบเห็นความแตกต่างอันใด อย่างไรก็ตามมันกลับเห็นว่าต้นข้าวปราณต้นนั้นเจริญงอมกว่าเดิม ใบเขียวสดดียิ่งกองฝุ่นซากเพลี้ยคล้ายจะกลายเป็นสารอาหารชั้นดี ด้วยประสบการณ์เพาะปลูกกว่าสองปีของมัน มันสามารถคาดเดาได้ว่าผลผลิตของข้าวปราณต้นนี้ย่อมดีงามขึ้นไม่น้อย จัวม่อปิติยินดียิ่งปัญหาที่ว่าปราณทองคำคร่ำคร่าสมควรนับว่าเป็นปราณสายโจมตีหรือไม่ ถูกโยนทิ้งออกจากความคิดมันทันควัน ยังจะมีผลประโยชน์ใดจับต้องได้ยิ่งกว่าผลผลิตที่เพิ่มขึ้นอีกเล่า ข้าวปราณย่อมเท่ากับจิงสือจิงสือเท่ากับยุทธภัณฑ์เวทเท่ากับเวทวิชา จั่วม่อทุ่มเทแรงกายแรงใจกระทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ของมัน นั่นคือลงมือกำจัดศัตรูพืชออกจากทุ่งนาปราณทั้งหมดในพื้นที่ห้าหมู่ มันจะไม่ยอมให้หลงหูหลงตาแม้แต่ต้นเดียว ตลอดทั้งสิบวันนอกเหนือจากการไปเสกเรียกฝนที่สวนหยาปราณกับทุ่งนาปราณตามหน้าที่แล้ว จั่วม่อใช้เวลาทั้งหมดไปกับต้นข้าวปราณที่ลานบ้านของมัน มันบังคับใช้ปราณทองคำคร่ำคร่ากับต้นข้าวทีละต้น เมื่อพลังปราณถูกใช้จนเกลี้ยงเกลามันจะวิ่งไปยังห้องสันโดษเพื่อฟื้นฟูพลังปราณ จากนั้นก็กลับมาทำงานของมันต่อทำอยู่เช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่จบสิ้น พอต่อต่อมามันก็กลับกลายเป็นคนมึนชาที่ด้านมันใช้ปราณทองคำคร่ำคร่าเหมือนเครื่องกลไก ที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเครื่องหนึ่ง หลังจากต้นข้าวต้นสุดท้ายผ่านการตรวจสอบโดยปราณทองคำคร่ำคร่า จั่วม่อจ้องมองทุ่งนาปราณที่ถูกชำระล้างจนหมดจดความเจริญงอกงามเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจ ต้นข้าวทั้งเขียวสดทั้งอวบอ้วนในใจมันอดรู้สึกถึงรสชาติของความสำเร็จอันยิ่งใหญ่มิได้ ไม่ใช่มันเพียงผู้เดียวที่ฝึกฝนพลังปราณทองคำคร่ำคร่าแต่ไม่มีผู้ใดที่บ้าสุดโต่งเยี่ยงมัน การไล่ตรวจสอบต้นข้าวปราณทีละต้นทีละต้น นั่นเป็นจำนวนงานที่น่าสะพรึงกลัวเกินไปแล้ว ผู้อื่นโดยปกติจะใช้ปราณทองคำคร่ำคร่าเฉพาะเวลาที่พบต้นข้าวแสดงอาการของการเป็นโรคเท่านั้น หากไม่ได้มีชีพจรปราณปฐพีอยู่ในห้องสันโดษจั่วม่อเองก็คงไม่กล้ากระทำการอันคลุ้มคลั่งเช่นนั้น สิบวันของการกรำงานหนักอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือจิตใจของมันล้วนเหนื่อยล้าถึงขีดสุด ยามนี้มันต้องการเพียงสิ่งเดียวนั่นคือกลับไปที่ห้องแล้วนอนหลับให้เต็มอิ่มสักที แต่เพียงแค่มันเริ่มจะเดินเข้าด้านในกระเรียนน้อยสีชมพูพลันบินดิ่งเข้ามาจากที่ห่างไกล แล้วหยุดกึกลงตรงหน้ามันพอดิบพอดี อืม จั่วม่อรู้สึกว่าเจ้าสิ่งนี้ดูคุ้นตาอยู่บ้างเอียงคอคิดอยู่เป็นครู่ค่อยนึกขึ้นได้ถึงเจ้านกกระเรียนอธิษฐาน ที่เก็บได้เมื่อสิบวันก่อนตอนที่ทำความสะอาดลานบ้าน เจ้าตัวนั้นก็เป็นสีชมพูแบบเดียวกันนี้นี่เอง นี่ไม่ถูกต้องกระเรียนอธิษฐานไม่สมควรกำหนดเป้าหมายได้ สำหรับกระเรียนน้อยพันตัวเพื่อที่จะหาเป้าหมาย มันจำเป็นต้องมีรอยประทับวิญญาณช่วยนำทาง ก่อนหน้านี้เจ้ากระเรียนน้อยตัวนั้นมีรอยประทับวิญญาณของเจ้าของมันอยู่ เมื่อประจุพลังปราณให้มัน มันย่อมสามารถบินกลับไปหาเจ้าของได้เป็นธรรมดา แต่จั่วม่อไม่ได้ทิ้งรอยประทับวิญญาณของตัวเองไว้บนตัวเจ้ากระเรียน ควรทราบว่ารอยประทับวิญญาณทุกประเภทจะต้องบรรจุทับด้วยพลังปราณตามขั้นตอน ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการสืบเสาะหาตัวมันจั่วม่อเพียงเขียนถ้อยคำเพียงสองคำ มันไม่กล้าใช้พลังปราณต่อเจ้ากระเรียนแม้แต่น้อย หากเพียงครั้งแรกอาจกล่าวได้ว่าเป็นโชคดี แต่เจ้ากระเรียนเมื่อสามารถตามหาตัวจั่วม่อเป็นหนที่สอง นั่นมิอาจอธิบายด้วยคำว่าโชคดีได้อีกแล้ว อ้า ช่างเป็นเหตุการณ์ที่แปลกพิกลอันใดเช่นนี้ เพ่งพิศดูกระเรียนอธิษฐานที่ลอยอยู่เบื้องหน้าอย่างละเอียดมันลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่จั่วม่อยังคงเอื้อมมือออกไปคว้าจับมันมา มันถือกระเรียนกระดาษตัวน้อยเดินไปยังห้องสันโดษ นั่งลงบนเสื่อมันค่อยคลี่เจ้ากระเรียนน้อยกางออก ครั้นเมื่อกระดาษสีชมพูแผ่ระออกมามีตัวอักษรเพียงสองคำเท่านั้น ยังคงเป็นลายมืออันงดงามเหมือนครั้งก่อน แต่แล้วเมื่อสองคำนั้นกระทบสายตาเรื่องไม่คาดฝันพลันอุบัติขึ้น กระแสพลังปราณอันเย็นเยียบพลันพุ่งเข้าล้อมรอบจั่วม่อในพริบตา ลางสังหรณ์จากอันตรายร้ายแรงระเบิดขึ้น เส้นขนทั่วร่างลุกตั้งชี้ชัน ไม่ผิดอันใดกับถูกกระบี่บินอันคมกล้าสุดเปรียบปานจี้ใส่ลำคอ ปลายกระบี่อันหนาวเยือกทิ่มแทงผ่านผิวหนังอย่างง่ายดายทั้งแผ่ซ่านไปทั่วร่างมันอย่างรวดเร็ว บัดซบ ขยับตัวไม่ได้ บนใบหน้าผีดิบกับเป็นดวงตาขวัญหนีดีฝ่อคู่หนึ่งจั่วม่อร่างแข็งทื่อด้วยพลังเย็นอันไร้ปราณี มิอาจขยับได้แม้แต่ปลายนิ้ว ผู้อื่นต้องการแก้แค้นหรือ การลงทัณฑ์ทรมานหรือ หรือการหยอกล้อเล่นตลก จั่วม่อไหนเลยจะมีเวลาคิดถึงเรื่องเหล่านี้มันประดุจสัตว์ร้ายที่ถูกคุมขังตัวหนึ่ง สัญชาตญาณเดียวที่เหลืออยู่คือการต่อสู้เอาตัวรอด มันสู้ตายถวายชีวิตพยายามดิ้นรน กลับมาควบคุมร่างกายอีกครั้งเพียรผนึกพลังปราณต่อต้านอย่างคลุ้มคลั่ง แต่ไร้ผลโดยสิ้นเชิงมันยังคงยืนร่างแข็งทื่ออยู่ที่เดิม กระแสพลังเย็นเยือกเพิ่มพูนขึ้นอย่างต่อเนื่องประหนึ่งสัตว์ร้ายเลือดเย็นที่ไร้เมตตาตัวหนึ่ง มันเคลื่อนเข้าประชิดจั่วม่ออย่างไม่แยแสพร้อมอ้าปากกว้างเตรียมที่จะขมวบ ทั้งมันดูเหมือนจะมั่นใจเป็นอันมากว่าจั่วม่อมิอาจต่อต้านขัดขืนได้ จั่วม่อในยามนี้ดูไม่ผิดอันใดกับหุ่นขี้ผึ้งรูปร่างพิกลตัวหนึ่งใบหน้าอันไร้การแสดงออกนั้นน่าขบขันยิ่ง มีเพียงดวงตาเท่านั้นที่แตกต่างดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เต็มไปด้วยความสิ้นหวังความไร้พลังอำนาจและเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ช่างตรงกันข้ามกับร่างผอมแห้งที่ยืนแข็งทื่อ กับใบหน้าอันน่าขบขันใบนั้น ความพยายามของมันล้วนไร้ประโยชน์พลังปราณน้ำแข็งอันน่าหวาดหวั่น ผลักดันมันไปจนสุดขอบของความสิ้นหวังไม่เว้นช่องทางถอยหนีให้แม้สักเส้นสายเดียว ความไม่ยินยอมพร้อมใจระคนความโกรธเคืองในใจมันพลันพลุ่งพล่านระเบิดขึ้น ไสหัวไปลงนรกซะเถอะ มันได้เคล็ดปราณทองคำคร่ำคร่าอย่างเกรี้ยวกราดพลังปราณทั่วร่างพร้อมด้วยพลังจิตสำนึกทั้งหมดของมัน กระแทกใส่พลังเย็นสุดแรงเกิด นี่เป็นสิ่งเดียวที่มันสามารถทำได้ ประสบการณ์หนเดียวของมันที่พอจะเรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ คือการใช้ปราณทองคำคร่ำคร่าสู้รบกับเพลี้ยในต้นข้าวปราณ มันระลึกถึงจิตสำนึกอำมหิตอันเกรี้ยวกราดในตอนนั้น และรีบควบรวมสำนึกนั้นลงในจิตสำนึกของมันเองเพียงแต่น่าเสียดาย ที่จิตสำนึกอันเกิดจากการหลอมรวมของเพลี้ยนับพันตัว ยังอ่อนแอไม่ต่างจากทารกยามอยู่ต่อหน้าพลังปราณน้ำแข็งขุมนี้ จั่วม่อในยามนี้ไม่ต่างอันใดกับคนบ้าถือเคียวเกี่ยวข้าว ที่ทะยานเข้าฟาดฟันกับศัตรูหุ้มเกราะผู้ติดอาวุธหนักเต็มพิกัด พลังปราณทองคำคร่ำคร่าคล้ายหมอกแสงสีทองทรงกลมลูกหนึ่ง ทันทีที่มันปรากฏขึ้น พลันกระตุ้นการโจมตีจากพลังปราณเย็นเยือกขุมนั้น ชั่วพริบตานั้นจั่วม่อคล้ายได้เห็นกระบี่บินนับไม่ถ้วนส่งเสียงกรีดแหลม ขณะลากหางสว่างพราวทะลวงเข้าหามัน พลังเย็นอันเสียดแทงครอบคลุมรอบทิศ ประหนึ่งกิ่งก้านสาขาอันหนาแน่นของต้นไม้ใหญ่ มันไม่มีปัญญาหลบหลีกแม้แต่น้อย ดวงตาของจั่วม่อเบิกกว้างจนแทบฉีกขาดม่านตาใสกระจ่างแปรสภาพเป็นทะเลเพลิงคำราม โลหิตไหลหยาดหยดลงมาเป็นทางอาบบนใบหน้าอันไร้ความรู้สึกของมัน เห็นเป็นริ้วสีแดงสดสองสายพาดผ่านแต่มันไม่ได้รู้สึกรู้สมอันใด พลังปราณอันบ้าดีเดือดทวีพลังขึ้นจนเริ่มหลุดออกจากการควบคุม แต่จั่วม่อไม่ได้หาทางหยุดยั้งกลับเร่งส่งเสริมพลังปราณให้ยิ่งเดือดพล่านขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การเปลี่ยนแปลงนี้เองพลังปราณทองคำคร่ำคร่าดูประหนึ่งจะคลุ้มคลั่งไป มันไม่ถอยหนีกลับเป็นฝ่ายกระโจนเข้าใส่พลังเย็นเยียบขุมนั้น ยามนี้หากมีผู้ใดเข้ามาในห้องของจั่วม่อจะเห็นภาพเหตุการณ์ประหลาดฉากหนึ่ง เป็นกลุ่มก้อนเมฆหมอกสีทองจางๆกำลังบิดเบี้ยวอย่างรุนแรง ราวกับถูกขุมกำลังที่มองไม่เห็นบางอย่างกัดกร่อนไม่หยุดยั้ง ขนาดของมันกำลังหดตัวลงอย่างต่อเนื่อง กลุ่มเมฆสีทองจางๆยิ่งนานยิ่งคลุ้มคลั่งแต่ก็ยังคงคุ้มกันจั่วม่อไว้อย่างแน่นหนา การต่อสู้ทวีความรุนแรงขึ้นพลังปราณทองคำคร่ำคร่าไม่ถอยหนีแม้แต่เพียงก้าวเดียว ทั้งยังยืนหยัดเผชิญกับขุมพลังเย็นที่จู่โจมกระบี่บินออกมาอย่างซึ่งหน้าเช่นเดียวกับที่ปะทะกับจิตสำนึกของฝูงเพลี้ย ปราณทองคำคร่ำคร่าจู่โจมใส่ขุมพลังเย็นราวกับว่ามันเป็นเพียงจิตสำนึกของเพลี้ยขนาดยักษ์ย้ายฝูงหนึ่ง จั่วม่อไม่ใส่ใจจะออมรั้งพลังปราณทองคำคร่ำคร่าไว้เลยมีเพียงความคิดเดียวในใจ มันแรงขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นอีก พลังปราณในร่างมันโคจรหมุนวนด้วยความเร็วอันน่าตื่นตะลึง ที่ผ่านมามันไม่เคยพยายามโคจรพลังปราณให้เร็วขึ้นมาก่อนมันย่อมไม่มีความกล้าหาญเช่นนั้น แต่ในยามนี้จั่วม่อผู้เลือดขึ้นหน้าเพียงตำหนิว่าพลังปราณโคจรได้ไม่รวดเร็วพอ มันยิ่งทุ่มเรี่ยวแรงเร่งการโคจรหมุนวนพลังปราณไม่หยุดยั้ง ทันใดนั้นในหัวมันบังเกิดเสียงระเบิดดังสนั่นราวกับว่ามีบางสิ่งแตกหักไป จิตสำนึกของมันพลันสั่นคลอนอย่างรุนแรง พลังปราณพลุ่งพล่านดุจม้าป่าห่อตะบึง หลุดออกจากการควบคุมอย่างสมบูรณ์ ปราณทองคำคร่ำคร่าหมุนวนอย่างเกรี้ยวกราดทั้งบิดเบี้ยวทั้งเดือดพล่านปานน้ำเดือด รูปทรงของเมฆปราณทองคำไม่เสถียรอย่างรุนแรงหากผู้ฝึกตนระดับสูงมาพบเห็นเช่นนี้ พวกมันจะต้องหน้าซีดเผือดในบัดดลเมื่อสูญเสียการควบคุมพลังปราณในร่าง ย่อมนำไปสู่การแตกระเบิดเสียชีวิตอย่างแน่นอน ทันใดนั้นเองกระแสพลังอบอุ่นอ่อนโยนสายหนึ่งพลันหลั่งรินออกมาจากส่วนลึกในหัวใจของจั่วม่อ ถาโถมเข้าสู่เส้นชีพจรของมัน พลังปราณอันดุดันจู่ๆก็กลับมาอยู่ในการควบคุมทว่าความเร็วของการหมุนไม่ได้ลดน้อยลง กลับเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นอีกมีเพียงการสั่นคลอนผันผวนอย่างรุนแรงของปราณทองคำคร่ำคร่า ที่หายไปโดยปราศจากสัญญาณเตือนมันคล้ายจะสงบลงในทันที นี่เป็นปรากฏการณ์อันพิสดารยิ่งพลังเย็นขุมนั้นก็คล้ายจะสัมผัสได้ถึงความแปลกประหลาดเช่นกัน และมันเริ่มถอยกลับเป็นครั้งแรก กลุ่มเมฆปราณทองคำคร่ำคร่าอันเงียบสงบเปลี่ยนแปรไปอีกครั้งมันหดตัวลงอย่างรวดเร็ว จนเหลือแต่แก่นแกนขุมพลังปราณอันเย็นเยือกนั้นก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ด้านหนึ่งแปลงเป็นเหล็กหมาดรูปเจดีย์ทรงกรวยเจ็ดเหลี่ยมสีทองจางๆ อีกด้านหนึ่งเป็นกระบี่บินรูปพระจันทร์เสี้ยวสีฟ้าครามแขวนระฆังใบน้อยใบหนึ่ง ทั้งคู่ลอยนิ่งเผชิญหน้ากันอย่างเงียบเชียบแล้วในชั่วพริบตาก็พลันลงมือพร้อมกัน หนึ่งเหล็กหมาดหนึ่งกระบี่พลันกลับกลายเป็นลำแสงหนึ่งทองหนึ่งคราม พุ่งเข้าปะทะกันอย่างถนัดถนี พิง เสียงระเบิดดังสดใสดุจเสียงแก้วแตกสลายประกายแสงปลิวกระจัดกระจายในอากาศ มันดูประหนึ่งดอกไม้เพลิงสีทองปนครามพร่างพราวงดงามอย่างแท้จริง เวลาผ่านไปนานเท่าใดมิอาจทราบได้จั่วม่อลืมตาขึ้นมาอย่างมึนงงปวดร้าวไปหมดทั้งกาย ผิวหนังทั่วร่างปริแตกมันอดไม่ได้ต้องสูดปากครวญครางและเสียงครวญครางนี่เองทำให้มันฟื้นตื่นจากความมึนงง ขยับได้แล้ว พลังปราณบัดซบหน้าตายนั้นหายไปแล้ว ทีแรกมันประหลาดใจต่อมาความปลอดโปร่งอันไม่อาจบ่งบอกบรรยายชนิดหนึ่งก็ก่อตัวขึ้น มันอยากจะหัวเราะแต่ก่อนจะทันได้ขยับปากกล้ามเนื้อก็ดึงปากแผล เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงกรีดร้องในบัดดล แม้ไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอันใดขึ้นแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเป็นฝ่ายชนะ มันยังคงกำกระดาษสีชมพูไว้ในมือจนถึงยามนี้สองคำนั้นค่อยเห็นชัดเจนในสายตา คนเลว ลายมือนั้นยังสง่างาม น้ำเสียงที่แฝงในคำพูดบ่งบอกว่าผู้เขียนมิได้มีอายุมาก แต่สำหรับจั่วม่อผู้รอดตายอย่างฉิวเฉียดช่วยไม่ได้ที่มันจะรู้สึกรังเกียจเดียดฉันอย่างลึกซึ้ง สตรีเลวร้ายนางต้องการชีวิตข้า นางบรรจุการจู่โจมทางจิตวิญญาณลงในสองคำนี้ กับการที่สามารถอาศัยเพียงตัวอักษรปลดปล่อยการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวระดับนี้ นี่แน่นอนว่าไม่ใช่ผู้ที่มันสามารถต่อกรได้จั่วม่ออาย่อมรู้ซึ้งอย่างชัดแจ้ง หากกล่าวถึงเจ้าสำนักกับเหล่าอาจารย์อา มันไม่ทราบว่าพวกท่านสามารถทำเช่นเดียวกันนี้หรือไม่ แต่สำหรับบรรดาศิษย์ฝ่ายในทั้งหมดไม่มีผู้ใดเข้าถึงพลังอำนาจระดับนี้ได้ นั่นหมายความว่าพลังฝีมือของสตรีชั่วร้ายนี้เหนือล้ำกว่าเหล่าศิษย์พี่ในสำนักมันทั้งหมด แต่ลองได้เหยียบผ่านประตูแห่งความตายมาหนหนึ่งมันก็ชักไม่เกรงกลัวเสียแล้ว แม้ว่าความเข้มแข็งของผู้อื่นจะเหนือล้ำกว่ามันมากก็ตาม จั่วม่อย่อมเคยได้ยินมาบ้างว่ายอดฝีมือบางคนนั้นหยิ่งยโสทั้งไม่แยแสสนใจผู้ฝึกตนระดับต่ำ แต่มันไม่เคยคาดคิดว่าผู้อื่นจะถึงขั้นต้องการชีวิตมันเพียงเพราะวาจาผิดหูเท่านั้น เกิดช่างไร้เดียงสายิ่งนัก จั่วม่อสูดลมหายใจลึกบาดแผลถูกดึงตึง เจ็บปวดจนแทบหลั่งน้ำตา มันดิ้นรนลุกขึ้นยืนเดินแยกเขี้ยวไปยังโต๊ะ จั่วม่อใช้ชาสีสดและเข้มข้นตลับเดิมทั้งใช้พู่กันขนพังพรแข็งๆอันเดิม มันจุ่มพู่กันลงในชาติอย่างดุดัน แขนขวาทั้งแขนราวกับจะหักเป็นหลายท่อนเพียงเคลื่อนไหวเล็กน้อยก็เจ็บลึกไปถึงกระดูก มันกัดฟันขยับพู่กันหยดชาสีแดงหยดน้อยกระจายไปทั่วกระดาษสีชมพูดูไม่ผิดอันใดกับหยดเลือด เพียงแค่กระดิกนิ้วยังเจ็บปวดจั่วม่อสูดปากโดยไม่รู้ตัวมือขวาจับพู่กันแน่น ตั้งอกตั้งใจเขียนถ้อยคำโยเยในกระดาษสีชมพู เหยียจะรอเจ้าเหยียหมายถึงท่านปู่หรือท่านปู่ผู้นี้ โยนพู่กันในมือทิ้งมันมองดูถ้อยคำเหล่านั้นแวบหนึ่งแล้วพลันหัวเราะเสียงแปลกแปร่ง มือไม้ของมันขยับไม่ได้อย่างใจ ดังนั้นต้องหยุดพักอยู่ร่วมครึ่งชั่วยาม กว่าจะสามารถพับกระดาษให้กลายเป็นนกกระเรียนกระดาษได้ น่าเสียดายตัวอักษรคราวนี้ไม่ได้ดูดีเท่าหนก่อนจั่วม่อยเพียงรู้สึกเสียใจอยู่บ้าง แม้จะหอบหายใจพงาบแต่มันก็พยายามประจุพลังปราณที่หลงเหลืออยู่เล็กน้อย ลงไปในตัวนกกระเรียนกระดาษ เฝ้ามองนกกระเรียนสีชมพูตัวน้อยลอยหายลับไปตรงขอบฟ้า มันสาปแช่งสตรีเลวร้ายดังระงมอยู่ในใจ เมื่อเสร็จสิ้นทั้งหมดนี้ จั่วม่อไม่สามารถยืนหยัดได้อีกเบื้องหน้าพลันมืดทะมึน มันล้มฟาดลงกับพื้นและสลบสลายไปในทันที ขอได้รับความขอบคุณจากช่องอาณาจักรนักเล่านิทาน โปรดติดตามตอนต่อไป